คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
โอเคครับก็ กราบสวัสดีเพื่อนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผม ล่องโต๊ด CH นะเออใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วกันเพื่อนก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะเออวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะเพื่อนๆ bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเออแล้วก็ยังมีเพื่อนพี่ๆน้องคอยแชร์เกมแตกกันมาหลากหลายเกมเลยนะเออใครที่สนใจเข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนเออย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออขอย้ายตัวละครนิดนึงเออมาวันนี้ก็จะมาในเกมโจรสลัดนะเพื่อนเออมาเอาทุนมาสอง ร้อยบาทนะเออมาเออก็ สองร้อยนะสองร้อยบาท ก็เริ่มที่ bet สามไปก่อนแรกๆก็ปั่นไปเองก่อนเพื่อนมาดิแล้วดอกนี้ยังไงโอ้โหเฮีย สวยงามและโอ้โหเข็มทิศนะจ๊ะและเอต่อสามสิบบาทดอกนี้คิวต่อสวยงามโอ้มาแล้วคูณสามเข้ามาแล้วโอ้โหแล้วยายาอีกอะไรอีกโอ้โหแล้วสิบห้าบาทแล้วไหลรัวๆอย่างนี้ไหลรัวๆอย่างนี้สองบาทเข้ามาแล้วโอ้โห เป็นไงรอกเดียว bet สามหกสิบเจ็ดบาทไปเลยเพื่อนๆเออโอ้โหได้เรื่องอยู่นะ ได้เรื่องรวยเมื่อโอ้ โอเคอายุเลยได้โอ้โอ้โอ้ยเพื่อนก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ผมหน่อยนั้นเพื่อนก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนอะเออก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะเออที่กดไลค์ที่กด subscribe นะและดอกนี้ฟรีอือหือ อ๋อ ปากต้องแดงนะ ลิ้นต้องแดงนะเออถึงจะมีแรงทำงานแอะ ลิ้นแดงทุกคนแหละอ๋อ ถ้าอยากมีแรงทำงานก็ต้องลิ้นแดงนะเพื่อนเอาลิ้นแดงมาเรีย ไอ้เหี้ย ทะลึ่ง ทะลึ่งตึงตังอะไรดึงดึงกำลังดึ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 งเอา เอาว้าวว้าวว้าว เฮ้ยแรงเงียบเลย แรงเงียบเลยมาดอกนั้นหกสิบเจ็ดบาทเงียบเลยเหี้ย ฮัลโหลฮัลโหล motherfucker ฮัลโหล motherfucker เฮ้ย เกินไปไหม เกินไปไหม อ่ะมันเกินไปสวยงามและเคช่องแรกว่าอือหือเคมาดอกนี้หกสิบเก้าบาทและคิวต่อสี่บาทด้วยยังไงต่ออือหือมาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะดอกนี้ดอกเดียวเท่าไหร่เออเจ็ดสิบเก้าบาทเพื่อน โหกำไรก็มานิดหน่อย กำมากำไรก็มานิดหน่อยอืมเดี๋ยวก็หายไปอีกเชื่อปะเดี๋ยวก็เงียบอีกมาดอกเดียวเดี๋ยวก็เงียบไปอีกไอ้เหี้ย อืม Q มา K K ช่องสามลูกโอ้โหและดอกนี้ K เออนี่ไงหกห้าสิบหกบาทและ A ต่อสวยงาม Q โอ้โห Q ไม่มานะจ๊ะดอกนี้ ปังปัง ปัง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 เออเก้าสิบเอ็ดบาทนะเพื่อนเออเป็นไงอ่ะกำไรก็มาร้อยกว่าบาทแล้วเออกำไรก็มาร้อยกว่าบาทเลยนะ ได้เรื่องเลยนะน้องๆนะน้องๆ เออ สวยงามแล้วดอกนี้เอเออมาแล้วจ้า มาแล้วจ้าดอกนี้ยังไงเข็มทิศต่อและคิวต่อช่องสองหรือเปล่าสวยงามหกบาทแล้วน้ำยามาต่อเออน้ำยาหรือเหล้าก็ไม่รู้นะเพื่อนเออและเคและ โอ้โหเข็มทิศต้องมาช่องแรกแล้วล่ะโอ้โหไม่มานะจ๊ะแล้วดอกนี้ combo ไม่โคตรโหดเลย combo ไม่โคตรโหดเลยอ๋อหกสิบสองบาทเพื่อนๆเป็นไง เฮ้ยเออมาดีได้เรื่องอยู่นะ ได้เรื่องอยู่นะอืม เอา เอา my god เอาแยะเอาแยะ และโจรสลัดมาโอ้และดอกนี้แปดร้อยยี่สิบห้าบาทเพื่อนโอ้โห ไอ้ ดอกเดียวคือแบบปังเลยเพื่อน ตัวแพงนะเออเบสสาม เบสสามนี่ไหลดีจริงๆเออมันอยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์ด้วยนะเพื่อนเออเช้าเนี้ย ก็โบนัสไทม์ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนแล้วก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกกันมาหลากหลายเกมเลยนะเออก็ใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนและดอกนี้ได้มาแปดร้อยบาท โอ้โห มากูขึ้น bet ให้ก็ได้สวยงามแล้วไหลต่อเดี๋ยว อ่า bet หกไปเพื่อน bet หกไป มานี่แค่ปั่นเองนะเพื่อนนี่แค่ปั่นเองนะเออ โอ้โหใครที่สนใจอยากรู้เวลาโบนัสตามแต่ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนเออสมัครยูทใหม่เติมฝากเข้าไปสามร้อยครั้งแรกก็จะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ถาวรไปเลยนะเพื่อนเออ ก็ตามนั้นนะเพื่อนลองคลิกลิงก์ไปถามมาดูนะเพื่อนเออหรือใครที่อยากเล่นก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมเหมือนกันและนิดเดียวเมื่อกี้มึงไม่ขึ้นย้อนเวลาได้ไหมและเอ้า มาว่ะและมาว่ะฟรีมาว่ะเออเป็นไงอ่ะ bet หกด้วยมึง bet หกด้วยมึงเออเสพหมุนไปเลยมา แล้วสามหกเก้าโอ้โหคูณที่สามนะเพื่อนเออสามหกเก้าสิบสามเอ้ยสามหกเก้าสิบห้าเอ้ยไม่ใช่เออเหี้ยทำไมมันสิบเก้าแล้วสิบห้าเลยวะแต่ก็ดีแต่ว่ามันอย่างเงียบแล้วกัน อย่างเงียบดิน้อง เฮ้ย เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเออมาแล้วเค โอ้โหมาดิจ๊ะขอแบบโจรสลัดได้ปะโจรสลัดสองอันนี้ได้ปะอืมโจรสลัดเถอะนะโจรอืมเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วหมุนสุดท้ายยังไงโอ้โห เกลือเหี้ยเกลือจัด อะไรครับเนี่ยเข้าฟรีเกลือจัดเลยเพื่อนคืออะไร ทำไมเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้วะเฮ้ยแต่แตกนอกดีมากเพื่อนๆเออและดอกนี้โอ้โหเจ็ดหกร้อย เจ็ดร้อยหกสิบห้าบาท โอ้โหไหลดีจริงๆไม่ได้ไหลดีคือแบบแตกนอกดีกว่าแตกในอ่ะคือแตกในคือแบบเข้าฟรีนี่เกลือมากเดี๋ยวนี้คือเป็นอะไรก็ไม่รู้เออและดอกนี้ได้มาเจ็ดร้อยหกสิบห้าบาทเพื่อนโอ้โห มากูขึ้น bet ไปเลย bet เก้าไปเลยเพื่อนมาขอสักห้าสิบหมุนไปเลยเออขี้เกียจบานเองละเออก็ เออก็น้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำสิบแปดปี ก็ควรได้รับคำแนะนำนะเออก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดนะเออก็ตามนั้นนะเพื่อนเออหรือเพื่อนคนไหนที่เป็นปัญหาทางการเงินก็ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดเด้อเออโอ้โหเฮียอะไรเงียบ และดอกนี้เป็นไงสิบแปดบาทมาแล้วยังไงต่อเออมาดิเก้าสิบบาทและเคมาสวยงามสวยงามอุ้ยเหี้ยเข็มทิศมาต่อสวยงามมาละแปดและคิวมาต่อหรือเปล่าเอต่อสี่สิบห้าบาทและคิวช่องสองอือดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ไหลลิงลิงไหลโลลังอะไรอะไรหนึ่งร้อยเก้าสิบสามสามบาทนะเพื่อนเออไอ้เหี้ยเดี๋ยวต่อไปกูขึ้นเป็น bet สิบละ เออ bet สิบไปเลยบ้านเอออย่าไปหวั่น ได้กำไรมาสองสองพันกว่าบาทแล้วสองพันหนึ่งร้อยกว่าบาทแล้วเออ เอาทุนมาแลกเอาทุน เอาทุนมาสองร้อยบาทเท่านั้นเองนะเพื่อนเออ เออ ก็ไม่รู้ว่าแม่งจะเงียบหรือเปล่านะ นั้นนั้น นั้นหนา หายะ แล้วสวยงามมาแล้วคิวช่องแรกหรือเปล่าโอ้โหคิวช่องแรกไม่มาว่ะเฮ้ยคิวช่องแรกไม่มาว่ะน้องนั้นเออคือแบบเกินไปไหมอ่ะเคโอ้โห เหล่านี้สี่ห้าบาทแล้วโอ้โหมาต่อเคช่องสองหรือเปล่าสวยงามดีอย่างงี้สองร้อยสิบสามบาทเป็นไงอ่ะและยังไงต่ออืม สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลยเพื่อนเออใครที่อยากผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอนเข้ามาได้นะเออสองร้อยแปดสิบสามบาทนะ โอ้โหเป็นไงอ่ะเปิดเทอร์โบไปน้องเปิดเทอร์โบไปอย่าไปหวั่นอย่าไปหวั่นนะเออ เธอมาทำให้ฉันรักและดอกนี้เป็นไงโอ้โหเอ้า ปกติได้เยอะกว่านี้ไม่ใช่หรอจนสลัดนี้ โอ้โหอะไรครับเนี่ยงง งงมาก เออเท่าไหร่ดอกนี้ เท่าไหร่ดอกนี้ เออไอ้เหี้ยสี่ร้อยห้าสิบสี่บาทเพื่อนโอ้โห my god เออ มา กูขึ้น bet ละไอ้เหี้ย โอ้โหกำไรมาสองพันเจ็ดร้อยไอ้เหี้ยเรียนไม่ไปว่ะเจ็ดร้อยกว่าบาทเออต้องกระแทกเสียงใช่ปะ หึ แล้วยังไงต่อดอกนี้อือหือ เฮ้ย เงียบว่ะเฮ้ยเงียบว่ะ เธอมาทำให้ฉันนั้นเธอกัน แค่งอ ทำกัน เฮ้เฮ้เอเออมาดีสี่สิบบาทแล้วจ้ะยังไงอืสวยงามเจ็ดสิบเก้าบาทน้องๆสวยงามสี่สิบบาทแล้วมาต่อน้ำยาอีกยี่สิบห้าบาทและเอช่องสามหรือเปล่าอืมมาดิเรื่อยๆเรื่อยๆอือแล้วดอกนี้ดอกนี้คอมโบมาอย่างนี้ก็ได้สองร้อยกว่าบาทเออไอ้เหี้ยมา bet ยี่เลยไหลนี่อย่างเงี้ย bet ยี่ไปเลย bet ยี่สักสามสิบหมุนไปเพื่อนสามสิบหมุนไป เออ ไอ้เหี้ย เธอมาทำให้ฉันรักเธอก่อน อ่ะ เอา หอยนะ หอยนะ ไม่น้องๆโอ้โหสามสิบแปดบาทอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยระอาประปะปาม เฮ้ยแรงเงียบว่ะแรงเงียบว่ะ bet ยี่สิบ กูขึ้น bet ยี่สิบดีเงียบเลยเหรอ ฮัลโหลเออเอ้ยเอ้า what the fuck อะไรอ่ะอะไรอ่ะเพื่อนคือขึ้นขึ้น bet ยี่สิบจีเงียบเลยเดี๋ยวต่อไปกูขึ้น bet ใส่สี่สิบบาทเลยสี่สิบบาทไปเลยเพื่อนอ๋อไม่ได้วันอยู่แล้วไอ้สัตว์ และแต่ว่ากำไรตอนนี้มาสองพันกว่าบาทแล้วนะเออเอาทุนไปแค่สองร้อยบาทเท่านั้นเองเพื่อนเออ ใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็กดไลค์กด subscribe ผมหน่อยนะเพื่อน bet สี่ bet สิบไปเลย bet สี่สิบไปเลยขอสักสามสิบหมุนไปเพื่อนอ๋อเออ ไอ้เหี้ยแล้ว ยังไงอ่ะ เฮ้ย what the fuck what the fuck man เงียบอ่ะกูปิดเทอร์โบก็ได้ไอ้สัตว์เออ คืออะไรอ่ะ คืออะไรเพื่อน ฮะ คืออะไรเนี่ยฮะ เฮ้ยเพื่อน จะดูดกูแล้วเหรอ เหี้ย จะดูดกูแล้วเหรอโหล แล้วยังไงฟรีหรือเปล่า ฟรีหรือเปล่ารอลุ้น สุดท้ายเอ้ยหยุดโอ้โหเหี้ย คืออะไรอ่ะ โอ้แล้วตอนนี้เหลือพันห้าร้อยกว่าบาท เฮ้ย แล้วฟรีมาอีกหรือเปล่าน้องๆหยุดหยุดโอ้โห ไอ้เหี้ย หยุด อือ แล้วมึงผ่านไปหลายตัวเกินแล้วทำไมมันเงียบขนาดนี้อ่ะคืออะไรอ่ะ โอ้แล้วคิวมาสามสิบหกบาทดอกนี้ยังไงยังไงต่อโอ้โหเหี้ยสี่สิบสี่บาท อะไรครับเนี่ยคือทำไมมันเงียบจัง เฮ้ย เกินปุยมุ้ย ฮัลโหล เกินไปหรือเปล่า เฮ้ย what the fuck นะโมนะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตหยุดไปเลย หมดกำลังใจเลยเป็นไรเนี่ย เป็นไรเนี่ยเพื่อนเอ้ย คืออะไรอ่ะทำไมมีเงียบจังอ่ะ ฮะ คืออะไรอ่ะ โอ้เหลือพันกว่าบาทเลยเพื่อนเอ้ย ไอ้เหี้ยอุ้ยแล้วโดดอุ้ย โอ้ โอ้ what the fuck กูต้องกดเองใช่ป้ามันถึงจะมากูต้องกดเองใช่ไหม กูห้ามใช้มันหมุนใช่ไหมห้ามห้ามอัตโนหมุนใช่ไหมโจรสลัดเนี่ยฮะ ไอ้เหี้ยหมุนรอบเดียวกูกดไปทีเดียว แตกหมื่นเพื่อนแตกหมื่นโฉย โอ้โหโจรสลัดมาทีเดียวดอกเดียวไปเลย โอ้โหพอเลิกเพื่อนเดี๋ยวแม่งดูดอีกนะเออเดี๋ยวแม่งดูดอีกได้กำไรมาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยกว่าบาทเออทุนมาแค่สองร้อยบาทนั้นเพื่อนเออ ใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็กดไลค์กด subscribe ผมหน่อยเพื่อนเออหรือใครที่สนใจเข้ากลุ่มวัฒนธรรมลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยจะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนแล้วก็ยังมีเพื่อนแชร์เกมแตกลงในกลุ่มเยอะแยะมากมายหลากหลายเกมเลยนะเออใครที่สนใจเข้ากลุ่มวัฒนธรรมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนเออย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออก็ขอตัวไปก่อนละกันวันนี้ก็ไปบ่ายแล้วเออก็ขอตัวไปถอนสักหมื่นหนึ่งเออเก็บทุนไว้พันหนึ่งร้อยนะเออก็ ไปแล้วบ๊ายบายจบจบจบจ้า ทุนสองร้อยแลกหมื่นอ่ะเอาดิวันนี้ไอ้เหี้ย